สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Mindset Investment นะคะ
วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ปี 25 ค่ะ เรามาอัปเดตทรงกราฟตลาดหุ้นไทยบนดัชนีเซ็ต100 กันเช่นเคยนะคะ ต้อนรับสัปดาห์แรกของช่วงต้นสัปดาห์แล้วก็ปลายเดือนกุมภาค่ะทุกคน เซ็ตเราโดนไป 1,227 จุดนะคะ ขออัปเดตทรงกราฟตลาดหุ้นไทย ภาพรวมสักหน่อย หลุด 1,200 จุดมาเมื่อไหร่ก็คือนี่แหละค่ะ 1,000 จุดต้นๆสำหรับเซตเราในช่วงนี้นะคะ ยังลงแรงอยู่ค่ะ แล้วก็หุ้นใหญ่หลาย ๆ ตัวก็ยังโดนเทลงมาเรื่อย ๆ นะคะ และก่อนที่จะไปเซตร้อยขอพาทุกคนไปอัปเดต DR ที่ underlying กับตลาดหุ้นต่างประเทศสักหน่อย คืนนี้ตลาดหุ้นอเมริกาก็จะเปิดเหมือนกันนะคะ ASML 01 ยังไม่ผ่านด่าน 22 บาท วันนี้ก็โดนมาอีกค่ะ 20 สตางค์นะคะ Alibaba BABA 80 โอ้โห ทำ New High นะทุกคน 6 บาท 10 สตางค์อ่ะ อันนี้เป็นภาพรวมของเขา กราฟแท่งเดือนนะ นี่ลงมาแตะถึงโซนนี้ก่อนหน้านั้น2บาท98 แล้วก็วิ่งขึ้นมาแตะโซนนี้4บาท84 แล้วก็ย่อมาอีก2บาท98 ค่ะ แนวรับโซนนี้แล้วก็พุ่งต่อมาถึงโซนนี้เลยค่ะ ในเดือนกุมภาเนาะ6บาท20 สตางค์ค่ะ ขอปรับสเกลด้านล่างเป็น 1 ปีสักหน่อย ทรงกราฟเขาก็ทำ new high เนาะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ปิดเขียวเต็มแท่งเลยค่ะ6บาท20 สตางค์วันนี้ก็แหย่ขามาบางๆนะคะ ลุ้นค่ะ จะวิ่งไปต่อที่ 7 บาทได้หรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นหุ้นแม่เขาวิ่งด้วยนะ คืนนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ BIDU 80 โดนเทลงมานิดหน่อยค่ะ CN01 ก็โดนเทนิดนึงนะ ในความโดนเทของเขาเนี่ยคือเขาวิ่งทะลุผ่านด่าน 18 บาทขึ้นมาได้แล้วนะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะทำไฮอยู่ที่ 19 บาท ตอนนี้ชะลอนิดหน่อย รอลุ้นนะคะ next station แนวต้านถัดไปก็คือ 20 บาทโซนนี้ แล้วก็ best case โซนประมาณ 22 บาทค่ะสำหรับ CN01 นะคะ แล้วก็ Ferrari โดนเทมานิดหน่อยค่ะ ตลาดหุ้นเวียดนามก็โดนเทนะคะ โกวันนี้ชะลอค่ะ Hermes ก็ย่อมานิดหน่อยนะคะ ยังไม่หลุดเท่าไหร่ โอ้โห วันนี้ลงแดงกันทั่วหน้าเลยนะ Japan ก็ลงนะคะ ตลาดหุ้นอินเดียก็ลงค่ะทุกคน L'Oreal บวกมานิดหน่อย LVMH 01 ยังชะลออยู่ แล้วก็ NDX 01 ค่ะ ที่ underlying กับดัชนี NASDAQ โดนเทลงมาเหมือนกันนะคะ คืนนี้ลุ้นนะคะ จะลงมาแตะอยู่ที่เท่าไหร่ หุ้นใหญ่ๆ หุ้น tech ใหญ่ๆ เนาะ แล้วก็ส่วน SIA 19 บวกสวนขึ้นมานิดหน่อยค่ะ หลังจากที่ลงมาทดสอบระดับแนวรับ 15บาท80 ถึง 16 บาทต้นๆ เนี่ย ตอนนี้ก็พุ่งมาแล้วนะ ในความพุ่งของเขาเนี่ยมันเหมือนทรงนี้เลยอะ่ะ เหมือนจะไปไม่ได้เท่าไหร่นะคะ บางๆค่ะทุกคน แล้วก็ next station ถัดไปก็คือ 17 บาทโซนเนี่ยจะไปต่อได้หรือเปล่าสำหรับ SIA 19 เนาะ แล้วก็ Singtel โดนเทนิดหน่อยค่ะ วันนี้ S&P 501 ก็โดนเทเช่นเดียวกันนะคะ ตลาดหุ้นไต้หวันก็โดนเหมือนกัน ไทยเบฟบวกมานิดหน่อยค่ะ บวกสวนนิดนึงเนาะ โตโยต้ายังเกาะอยู่ที่ 6 บาทได้อยู่ค่ะ รวมถึงยูนิโคลยังไม่ผ่านด่าน 11 บาทขึ้นไปได้นะ วันนี้ก็ชะลอเสี่ยวมี่ 80 หลังจากที่วิ่งขึ้นมาทำ new high สูงสุด วันนี้ก็ย่อนิดหน่อยนะคะ ขอไปอัปเดตเซ็ตร้อยสักหน่อยว่ามีหุ้น sector ไหนที่โดนหนักๆบ้างในช่วงนี้ หลุดมาพร้อมกับตลาดค่ะ อย่าง Advance นะคะ วันนี้ทรงๆค่ะ 286 บาท อีออนก็ลงมาอีกแล้วค่ะทุกคน 2 บาทเนาะ แต่ยังไม่หลุดทำ new low เท่าไหร่ แล้วก็อมตะค่ะ 23 บาท 80 สตางค์ พยายามจะวิ่งอยู่แต่ยังไปไม่ได้ วันนี้ก็ลงแดงเต็มแท่งเหมือนกัน ยังไม่หลุด 20 บาทของเราลงมานะคะ ในรอบนี้ดูหน่อย งบอัปเดตหรือยัง โอ้โห งบยังไม่อัปเดตเลยค่ะทุกคน ส่วน AOT นี่ก็ยังลงมาเรื่อยๆนะคะ หลุด 40 บาทหรือเปล่าวันนี้ ปิดแดงเต็มแท่งค่ะ ยังไม่หลุด 40 บาทลงมาเท่าไหร่นะคะ รอลุ้นค่ะ พรุ่งนี้จะโดนเทหรือเปล่า วันนี้ AP บวกสวนนะ หุ้นในกลุ่มอสังหา งบยังไม่อัปเดตค่ะ แต่ราคายังทรงๆอยู่โซนแนวต้านสำคัญของเราอยู่ก็คือ 8 บาทนะคะสำหรับ AP แล้วก็ส่วนบ้านปูยังชะลอค่ะ งบอัปเดตหรือยัง สัปดาห์นี้ยังไม่อัปเดตนะคะ ยังไม่หลุด 4 บาทลงมาเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าลงมาเยอะเหมือนกัน BBL 153 บาท 50 สตางค์ อย่างที่เราอัปเดตกันไป แล้วก็สายเก็งกำไรเราพูดบ่อยมาก เส้นกั้นความโลภเราขึ้นเนาะ โซนเนี้ยเขาวิ่งผ่านด่านโซนเนี้ยของเราขึ้นมาได้ มาแตะแนวต้านที่ 158 160 บาทเนี่ย นี่แหละค่ะ รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ เมื่อวันศุกร์ก็โดนมาแล้ว 155 วันนี้ก็ลงมาอีก 153 บาท คือถ้าเราไม่ take profit ก่อนหน้านั้น เราก็คงจะลงมาเท่ากับทุนของเราที่เก็บในช่วงนี้นะคะ โอ้โห ดีใจมากๆที่เรามีเส้นกั้นความโลภในโซนนี้ขึ้นมาได้นะคะ Next Station ถ้าไม่หลุด 150 บาทนะ ก็จะมาอีกค่ะ 154 155 158 160 แล้วก็ Best Case ปิดจ็อบโซนนี้ได้หรือเปล่า 172 175 บาทนะคะสำหรับ BBL หุ้นในกลุ่มแบงค์เนาะ ส่วน BCH โดนเทนิดหน่อยค่ะ ยังไม่หลุดลงมาเท่าไหร่ งบก็ยังไม่อัปเดตนะคะ ส่วนวันนี้ BCP วิ่งขึ้นมาทดสอบระดับแนวต้าน 37-38 บาทอีกครั้งหนึ่งแล้ว BH ก็ยังชะลอ BLA โดนเทนิดหน่อยค่ะ หลังจากที่วิ่งขึ้นมาแตะแนวต้านเนาะ BTS วันนี้ก็ชะลอนะคะ ยังไม่หลุดเท่าไหร่ แต่ CBG ลงมาแล้วค่ะ 71 บาทนะคะ หลังจากที่อัปเดตงบไป ราคายังเกาะอยู่โซนแนวรับ 70-72 บาทโซนนี้อยู่ค่ะ ยังไม่หลุดลงมาแตะถึง 60 บาทโซนนี้ แล้วก็ยังมาไม่ถึงแนวต้านโซนนี้ 80-82 บาทนะคะ วันนี้ แล้วก็ส่วนเซนเทลโดนเทนิดหน่อยค่ะ ยังไม่ลงเยอะเท่าไหร่ CPO ก็ยังชะลออยู่ยังไม่หลุด 50 บาทนะคะ แต่ CPF นี่ก็วิ่งสวนเหมือนกัน แต่ในความวิ่งสวนของเขาเนี่ยก็ยังอยู่ในแนวต้าน 23 บาทอยู่ค่ะ Next Station แนวต้านด่านหินค่ะ 25-26 บาทโซนนี้จะวิ่งต่อได้ไหม เพราะว่ารอบเนี้ยลงมาแค่นี้นะ 19บาท80 แล้วก็ก่อนหน้านั้นเซ็ตเรายังไม่หลุดมาถึง 1,220 จุดอะเขาลงมาก่อนแล้ว ตอนนี้เซ็ตทำ new low แต่ว่าหุ้นในกลุ่มนี้บวกเขียวสวนขึ้นมานิดนึงนะคะ รอลุ้นงบค่ะ ส่วนเดลต้าค่ะบวกมานิดหน่อยนะคะ ยังไม่หลุดลงมาเท่าไหร่ขอดูหน่อย ก่อนที่จะบวกเขียวเขาลงมาทำ low ที่ 72 บาทนะ ส่วน EGCO หลุด 100 บาทลงมาเป็นที่เรียบร้อยค่ะทุกคน เรารองบอยู่ ตัวเนี้ยเราให้ worst case เนาะโซนประมาณ 50-60 บาท ถ้าจะลงมาตั้งต้นใหม่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องผ่านด่านแนวรับ 90 บาทโซนนี้ลงไปให้ได้ก่อนนะคะ ส่วน Global ค่ะ XD จะขึ้นวันที่ 27 กุมภาราคาก็บวกมานิดหน่อย รวมถึง GPSC ด้วย XD ก็จะขึ้นวันที่ 3 นี้ ราคาบวกมานิดหน่อย แตะแนวต้านที่ 30 บาทอยู่เนาะกราฟก็ยังโดนเทลงมาเรื่อยๆค่ะทุกคน วันนี้ลงมา1บาท50นะ ลงหนักเหมือนกันนะวันนี้ 50 บาทค่ะ ลุ้นนะคะ จะลงมาแตะโซนนี้หรือเปล่า โซนลำไย หลายคนถามว่าโซนลำไยของเราคืออะไร ขออภัยนะที่เราใช้คำศัพท์ที่ไม่เป็นทางการเท่าไหร่ คือโซนลำไยของเราก็คือโซน sideway นั่นแหละ ราคาไม่ไปไหนมาไหนเนี่ย อยู่โซนเนี้ยจะขึ้นก็ไม่ขึ้น จะลงก็ไม่ลง จะขึ้นก็ไม่ขึ้น จะลงก็ไม่ลงแบบเนี้ย ราคา sideway วิ่งออกข้างแบบนี้นะคะ เราเรียกศัพท์บ้านๆของเราว่าโซนลำไยค่ะทุกคน และถ้าเป็นทรงเนี้ยอดีตเขาบอกแล้วว่าฉันไปต่อไม่ไหวนะ ฉันโดนเทมาแตะโซนนี้นะ อีกครั้งหนึ่ง 37-38 บาทค่ะสำหรับกราฟ แต่ก็รอลุ้นแหละว่าจะลงมาแตะแค่นี้แล้วไปต่อทำ new high หรือเปล่าเนาะ แล้วก็ส่วนกันกุลยังชะลออยู่ค่ะฮาน่าบวกส่วนนิดหน่อยนะคะ งบยังไม่อัปเดตค่ะ แล้วก็ส่วนโฮมโปรโดนเทนิดนึง IRPC บวกเขียวขึ้นมานิดหน่อยก่อน XD จะขึ้นพรุ่งนี้เนาะ XD ขึ้นมารอแล้วนะคะ JMT ก็โดนเทนิดหน่อยค่ะ วันนี้ XD ก็ขึ้นรอเหมือนกัน ลุ้นหลัง XD ขึ้น ลุ้นเหมือนกันนะ หุ้นใหญ่หลายๆตัวเนี่ยหลัง XD ขึ้นเนี่ยเขาจะลงมาย่ออยู่ที่เท่าไหร่ อย่าง KBank ก็ลงมาย่อเหมือนกัน แต่ยังไม่ได้หลุด 150 บาทลงมานะคะ KCE บวกมานิดนึงเช่นเดียวกันกับ HANA ค่ะ งบก็ยังไม่อัปเดตนะคะ ดูทรงกราฟเขายังกระจุกอยู่ 20 บาทต้นๆ ยังไม่หลุดทำ new low เนาะ KKP โอ้โห ยังบวกแรงอยู่นะคะ ตัวนี้อย่าให้วิ่งนะ นี่แหละที่เราทำการบ้านเอาไว้ ตอนลงลงแรงลงเยอะนะเนี่ยสังเกตดูสิ ตอนเขาลงอ่ะเขาลงแรงนะ เนี่ยย้อนมาจนถึงโซนนี้เลย 70-80 บาทอ่ะ ลงมาแตะอยู่ที่โซนประมาณ 38-40 บาทต้นๆอ่ะ แล้วค่อยก่อตัวขึ้นมาแบบนี้นะคะ ตอนนี้ขึ้นมาแตะอยู่ที่ 58 บาทแล้วค่ะทุกคน ใกล้จะมาแตะแนวต้านที่ 60 บาทของเราโซนนี้แล้วนะ Next Station แนวต้านถัดไปก็คือโซนนี้แหละค่ะ 72-75 บาทนะคะสำหรับ KKP ส่วน KTB ค่ะย่อนิดหน่อยนะ หลังจากที่วิ่งมาแตะแนวต้าน 24 บาทนะคะ KTC ก็ยังไม่หลุดนะ วันนี้ยังบวกส่วนนิดนึง LH หุ้นในกลุ่มอสังหาก็ยังโดนเทอยู่นะ มิ้นยังเกาะอยู่โซน 28 บาทอยู่เช่นกันค่ะ ส่วน OR ค่ะ XD ก็ขึ้นแล้วราคาก็โดนมาอีก 30 สตางค์แต่ยังไม่หลุดมาถึง 10 บาทนะ ขอดูหน่อยแยกขามาหรือเปล่า แยกขามาอยู่ที่ 11 บาท 60 เท่านั้นเองนะคะ ลุ้นพรุ่งนี้จะลงหนักเท่ากับตลาดมากน้อยแค่ไหน OSP ก็โดนเทลงมาเรื่อยๆ เช่นเดียวกันนะคะสำหรับหุ้นในกลุ่มนี้แล้วก็ OSP เนี่ยหัวทิ่มแบบทิ่มหนักมากๆอ่ะ 13 บาท 80 แล้วนะคะทุกคน รอลุ้นนะ จะลงมาแตะ worst case ที่เราให้กันเอาไว้หรือเปล่า 8 ถึง 10 บาทต้นๆเนี่ยก็ไม่แน่เหมือนกัน ถ้ายังโดนเทแบบนี้อยู่เนาะ ส่วนปตท.ค่ะ หุ้นแม่หลังจากประกาศงบออกมาแล้วก็ net profit ตลอดทั้งปีลดลงเนาะ ตอนนี้ก็บวกขึ้นมาแตะที่แนวต้าน 32 บาท ชูแขนมาได้นิดหน่อยเป็นเรื่องปกติ แตะแนวต้านนะคะ ถ้าผ่านไปได้ก็คือ 34 บาทโซนนี้จะไปต่อได้หรือเปล่าสำหรับปตท.ในรอบนี้ ส่วนสผ.ค่ะ XD ก็ขึ้นรอเหมือนกัน 125 บาท ลุ้นพรุ่งนี้นะ ถ้า XD ขึ้นแล้วเนี่ยจะลงมาแหย่ขาอยู่ที่เท่าไหร่ ลงมาให้เราหน่อยก็ได้นะ เนี่ยโซน 110 บาทต้นๆเนี่ยยินดีมากๆนะคะสำหรับสผ.ส่วน GC XD ก็จะขึ้นเหมือนกันค่ะ 3 มีนานะคะ ราคาก็บวกมานิดหน่อย หลังจากทำนิวโลลงไป วันนี้แหย่ขามาไหม วันนี้ก็แหย่ขามาเหมือนกันค่ะ 17 บาท 70 สตางค์นะคะ จับตาดูว่าจะลงมาต้นรอบอยู่ที่เท่าไหร่ QH ก็ยังโดนเทลงมาเรื่อยๆค่ะทุกคน โอ้โห หุ้นในกลุ่มอสังหา ยังไม่มีวี่แววกลับตัวขึ้นไปได้เลย ตัวนี้ก็รอลุ้นค่ะ จะหลุด 1 บาท 50 สตางค์ลงมาไหม ส่วนหุ้นราชค่ะ วันนี้ตลาดทำนิวโล แต่ว่ายังไม่หลุดเท่าไหร่นะ น่าจะชะลอดูงบที่จะอัปเดตออกมานะคะสำหรับหุ้นราชยังอยู่ที่ 27-28 บาท แนวต้านโซนนี้อยู่ หลุดมาเมื่อไหร่ยินดีเหมือนกัน 25-26 บาทโซนนี้นะ ถ้าไปต่อไม่ไหวรอบนี้ค่ะ ส่วน RCL แตะแนวต้านก็โดนเทนิดหน่อยนะคะ สวัสด์ชะลออยู่โซนนี้ SCB ก็โดนนิดหน่อยไม่ได้ลงเยอะเท่าไหร่นะ ตัวเนี้ยเราอยากจะให้แบบว่าลงมารับเราแบบ 100 ต้นๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วน SCC บวกสวนตลาดนิดหน่อยค่ะ หลังจากประกาศงบออกมานะ และก็แยกขามาเหมือนกันค่ะ ทำนิวโลอีกแล้วนะคะ อยู่ที่ 139 บาทค่ะทุกคน หลุด 140 บาทลงมาเป็นที่เรียบร้อย ทีนี้จะลงมาตั้งต้นใหม่ในช่วงราคา 80-90 บาท worst case ของเราหรือเปล่า ก็ไม่แน่นะคะ รอลุ้นเหมือนกันเนาะ ส่วนแสนสิริค่ะ ยังชะลออยู่โซนนี้ ศุภาลัยก็ยังเกาะแนวรับที่ 16 บาทอยู่ ลุ้นเหมือนกันตัวเนี้ยจะหลุด 14 บาทโซนนี้ลงมาทำนิวโลอยู่ที่ 12-13 บาทหรือเปล่านะคะ แล้วก็ Tasco XD ก็จะขึ้นเหมือนกันค่ะ วันที่ 3 มีนานะ ขอดูหน่อยว่าจ่ายเงินปันผลอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ 90 สตางค์ค่ะ ในช่วงตลอดทั้งปี 2024 เนาะในวันที่ 3 เดือน 3 แล้วก็จ่ายอีกทีก็คือวันที่ 6 พฤษภานะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะ ถึงแม้ว่าทุกคนเนี่ยซื้อแล้วก็ถือมาถึงวันที่ 3 มีนา และอาจจะขายวันที่ 4 มีนาอย่างเงี้ยเราก็มีสิทธิ์ได้รับเงินปันผล แต่ว่ากว่าจะเข้ามาเนี่ยก็คือวันที่ 6 พฤษภานะคะเขาจะโอนเข้าบัญชีออมทรัพย์ ส่วนติดล้อค่ะโดนเทนิดหน่อยทิสโก้ก็ยังชะลออยู่ TLI ก็ยังอยู่แนวต้านโซนนี้อยู่นะ หลังจากที่วิ่งทะลุทำ new high ขึ้นมาแตะ 12 บาท 30 สตางค์นะคะ next station ก็คือ 13 บาทโซนนี้จะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเขาก็วิ่งแรงเหมือนกัน ตอนที่เข้ามาในตลาดแรกๆ 17 บาท 80 สตางค์นะคะสำหรับ TLI แล้วก็ส่วน TOP XD ก็จะขึ้นเหมือนกัน 27 กุมภาราคายังชะลออยู่ True ก็ยังชะลออยู่เหมือนกันนะคะ ยังไม่วิ่งเท่าไหร่ และก็ผลประกอบการออกมาแล้วค่ะ ขาดทุนน้อยลงนะคะ รายได้ลดลงด้วย จากปี 23 เนี่ยขาดทุน 15,000 ล้าน พอมาปี 24 เนี่ยขาดทุน 10,000 ล้าน แต่ก็ยังถือว่าขาดทุนอยู่นะคะ บุ๊กเนี่ยอยู่ที่ 2 บาทนะ ราคาปัจจุบันพุ่งมาแล้ว 12 บาทค่ะ หลังจากที่ลงมาทำโลสุดๆเนาะ นี่แตะอยู่โซน 5 บาท ตอนนี้วิ่งมาแตะที่ โอ้โห 12-13 บาทแล้วนะคะสำหรับ True รอลุ้นจะจบรอบอยู่ที่เท่าไหร่ ส่วน TTB วันนี้ยังชะลอค่ะ แล้วก็ TUXD จะขึ้น 28 กุมภาราคายังชะลออยู่โซนแนวต้าน 12 บาทนะคะ ปิดท้ายด้วย WHA ค่ะ งบออกมาหรือยัง งบยังไม่อัปเดตนะคะ แต่วันนี้ก็โอ้โห ลงเยอะนะทุกคน เขาก็โดดร่มลงมาแตะถึง3บาท48 สตางค์นะ คือหลุดแนวรับ4บาท50 สตางค์โซนเนี้ยวันเดียวอ่ะ โอ้โห ลงมาแตะถึงโซนนี้เลย แล้วก็วิ่งมาปิดอยู่ที่3บาท70 สตางค์เป็นที่เรียบร้อยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ เป็น case study ให้เราได้ศึกษาได้ดีมากๆ ก่อนหน้านั้นกลางปี 2022 ลงมาแตะ2บาท80 แล้วก็วิ่งทะลุทำ new high ถึง 6 บาทอะโซนเนี้ย 6 บาทต้นๆอะแล้วก็ไว้ลายอยู่โซนเนี้ยไม่นานนะ ก็จบรอบโดนเทหลุดร่วงลงมาค่ะ อย่าชะล่าใจกับตลาดหุ้นไทยเราในช่วงนี้นะคะ ลงมาแตะเป็นที่เรียบร้อยค่ะทุกคน ถือว่าลงมาเร็วเกินคาดนะ ลงมาทดสอบระดับแนวรับโซนนี้แล้วนะคะ next station ก็คือโซนนี้ค่ะ2บาท80 ถึง 3 บาทต้นๆสำหรับ WHA นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันอังคารเรามาอัปเดตทรงกราฟตลาดหุ้นไทยกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะหลุด 1,220 จุด ลงมาแตะ 1,200 จุดถ้วนๆได้หรือเปล่า หรือจะแหย่ขาหลุด 1,200 จุดลงมาอีกไหม
และสำหรับวันนี้ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิป EP ต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ